ตัวที่ขายดีที่สุดก็คือตัว มิดไนท์ลาวา นะคะ ข้างบนเราราดด้วยซอสลาวา เป็นซอสโกโก้สูตรของทางร้านโดยเฉพาะเองเลยค่ะ จะเข้มข้นมากๆ บางคนอาจจะคิดว่าเมนูนี้แบบมีความหวานมากไม่เลยนะคะ ร้านเราเน้นคือเรื่องเข้มข้นหวานน้อย จุดที่ inspire นะคะ ก็คือเราก็ต้องดูมาจากความชื่นชอบของเราก่อน นุชชอบทานโกโก้ นุชคิดว่านุชมีสูตรในส่วนตัวของนุชเองอยู่แล้ว นุชก็เลยคิดว่าเราอยากที่จะลองทำธุรกิจนี้ดู ชื่อนุชนะคะ บุณยนุช พดด้วงค่ะ ตอนนี้เป็นเจ้าของร้าน superCOCOA ที่ตลาดรวมทรัพย์อโศก ก่อนหน้านี้เคยทำงานอาชีพแอร์โฮสเตส เพราะเนื่องจากไอ้วิกฤตการโควิดเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราอยากมองหาอาชีพอื่น คือนุชชอบทานโกโก้ นุชคิดว่านุชมีสูตรในส่วนตัวของนุชเองอยู่แล้ว นุชก็เลยคิดว่าเราอยากที่จะลองธุรกิจนี้ดู เพราะว่าธุรกิจการเครื่องดื่มโกโก้อยากขายอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยมีเจ้าอื่นๆที่จะทำมากนัก เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นธุรกิจหนึ่งที่น่าจะไปได้อะค่ะแต่นุชได้ไปลองทานร้านอื่นๆ ทั้งในไทยแล้วก็ตอนเวลาที่ทำงานที่ต่างประเทศ มันทำให้นุชรู้สึกว่าเราอะอยากมีร้านโกโก้ของเราเองนะ ที่เป็นสูตรของเราเอง ซึ่งเราคิดว่ามันอร่อยอะเราอยากให้ทุกคนได้ลองทานสูตรของเราบ้างค่ะ เราเลยคิดว่ามันต้องเป็นร้าน superCOCOA เนี่ยแหละค่ะ เลยต้องเป็นชื่อนี้แหละ superCOCOA ร้านโกโก้เข้มข้นที่สุด ตอนแรกก็คือทางนุชกับแฟนเองก่อน แล้วก็เริ่มที่จะขายในหมู่บ้านก่อน รู้สึกว่าขนาดคนในหมู่บ้านเขายังกลับมาซื้อของเราเลยนะ เราเลยคิดว่า มันก็น่าจะพอไปได้นะ เสร็จแล้วเราเลยไปออกสู่ตลาดครั้งแรกก็คือในเพจกลุ่มตลาดมหาลัย ซึ่งเราคิดว่า มันได้อะว่าจะทำยังไงให้เข้าถึงลูกค้าได้มากที่สุด พอทำอย่างนั้นขายแค่ทางเพจออนไลน์คนเขาก็ยังกลับมาซื้อตอนเมื่อปีที่แล้วค่ะ เราได้มีโอกาสไปออกบูธที่เดอะมอลล์บางแค ก็มีลูกค้ามาซื้อร้านเรา ทั้งที่เราก็คือ no name เป็นครั้งแรกที่ออกสู่สาธารณชนเลย ก็มีลูกค้าที่มาซื้อของร้านเรา แล้วก็มีลูกค้าเริ่มมาถามว่าร้านตั้งอยู่ที่ไหนหรอ ร้านอยู่ไหน เพราะว่าเขาก็อยาก จะตามไปซื้อต่อ เราถึงได้คิดว่าเราอยากเปิดร้านดู ตอนนั้นเราขายแค่ 1-2 รสชาติเองมั้งคะ วันแรกที่ได้กำไรอะค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ ว่าแบบเราทำได้นะ เราสามารถที่จะทำธุรกิจนี้ได้อะตอนนี้ต้องเป็นตัวดาร์กโกโก้ค่ะ เป็นตัวที่เพิ่งออกมาเมื่อต้นปีนี้เอง มันเข้มและหวานน้อยมากๆ เป็นเมนูที่เราได้รับ feedback จากตัวลูกค้าเอง ว่าเขาอยากได้ตัวที่เข้มเข้มมากๆ คือเป็นเมนูที่ตอบสนองให้กับคุณลูกค้าสายเข้มๆ dark ๆเลย นอกจากเรื่องความเข้มข้นของรสชาติของร้านเรานะคะของซูเปอร์โก้เรายังมีความใส่ใจในทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากเรื่องอุปสรรคแล้ว การที่เราได้เห็นลูกค้าของเราเนี่ยได้ดื่มเครื่องดื่มของเราแล้วเขามีความสุขกับการได้ทาน เรารู้สึกว่า สิ่งนี้แหละที่ทำให้ เรารู้สึกมันเป็นแรงบันดาลใจเป็นตัว inspire ของเราที่เราต้องอยากมาเปิดร้านตลอดอะค่ะ สิ่งที่ inspire ในการทำซูเปอร์โกโก้นะคะ ก็คือมาจากลูกค้าเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้นุชรู้สึกว่านุชอะอยากทำโกโก้อร่อยมาให้ลูกค้าทาน เพราะว่าทุกครั้งที่เราได้เห็นสีหน้าหรือได้เห็น feedback ไม่ว่าจะหน้าร้านโดยตรงหรือจะทางคอมเมนต์ทางในเพจ Facebook หรือ IG ก็ตาม มันเป็นสิ่งที่นุชอะอยากจะทำโกโก้ให้ดีที่สุดอะค่ะ อยากจะเปิดร้าน ในทุกๆวัน นุชคิดว่าเราต้อง กล้าที่จะเริ่มต้นกับมันก่อนค่ะ นอกจากความกล้าแล้วเราก็ต้องมีความเราอยากจะทำเราอยากจะมี inspire อยากจะมีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำอะไรอะค่ะ ในการที่จะเริ่มต้นในสิ่งใหม่ และกล้าที่จะออกจาก comfort zone เพื่อ inspire ว่าเราต้องการที่จะทำอะไร ตอนนี้กำลังจะมีเมนูใหม่นะคะ เราจะไม่ใช้ผงโกโก้และในเครื่องดื่มของเรา เราจะใช้ช็อกโกแลตล้วนๆเลยความเข้ม 70% ขึ้นไป นุชก็มีความคิดขยายไปจนถึงขั้นเรื่องร้านช็อกโกแลต bean to bar อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือยิ่งใหญ่มากๆและสิ่งที่ผ่านมาเรา happy กับมันแล้วอะตอนนี้เราก็มีธุรกิจของเราแล้ว เราก็ต้องเหมือนให้ความใส่ใจและดูแลมันมากยิ่งขึ้นนะคะเลยอยากจะทำซูเปอร์โกโก้ให้ดีที่สุดดีกว่า เราอยากให้ทุกคนได้ลองทานสูตรของเราบ้างค่ะว่าร้านเราอะร้านซูเปอร์โกโก้เนี่ยแหละเป็นร้านโกโก้ร้านหนึ่งที่อร่อยมากๆเหมือนกันนะ อยากให้ทุกคนได้แบบทานแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าเนี่ยแหละร้านโกโก้อร่อยที่สุด
Inspire my feeling, inspire my heart. This is my time to shine.